วันที่ 8 พฤศจิกายนนี้สหรัฐอเมริกาก็จะมีการปรับมาตรการในการอนุญาตนะครับให้คนจากต่างประเทศเนี่ยสามารถที่จะเดินทางเข้าสู่ประเทศเขาได้อย่าง จะบอกปลอดภัยก็ไม่เชิงนะครับแต่ว่ามันมีอิสระมากขึ้นนะครับในการเดินทางเพราะเขาเปิดประเทศกันแล้ว
ร่วมคุยกับบัญชาโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
วันที่ 8 พฤศจิกายนนี้สหรัฐอเมริกาก็จะมีการปรับมาตรการในการอนุญาตนะครับให้คนจากต่างประเทศเนี่ยสามารถที่จะเดินทางเข้าสู่ประเทศเขาได้อย่าง จะบอกปลอดภัยก็ไม่เชิงนะครับแต่ว่ามันมีอิสระมากขึ้นนะครับในการเดินทางเพราะเขาเปิดประเทศกันแล้วเรื่องนี้ก็เลยทำให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเขาก็บอกกันนะฮะว่าสหรัฐอเมริกาโดยรัฐบาลเขาได้ปรับเปลี่ยนมาตรการในการเดินทางเข้าประเทศแล้วเพราะฉะนั้นก็ขอให้ตรวจสอบข้อมูลอย่างดีรอบคอบก่อนที่คุณจะดำเนินการด้านอื่นๆเช่นไปขอวีซ่าซื้อตั๋วหาโรงแรมเดินทางไปที่พักไปแล้วก็จะได้ไม่เสียเวลาหรือว่าจะเจอปัญหาอะไรอีกนี่นะครับซึ่งเรื่องนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศเขาบอกอย่างนี้นะฮะสำหรับคนที่เดินทางเข้าประเทศเขาโดยเฉพาะเป็นคนที่ไม่ได้ถือสัญชาติอเมริกัน นะครับหรือว่าไม่ได้มีถิ่นพำนักในสหรัฐเลยคือจะไปเที่ยวหรือจะไปทำธุรกิจอะไรก็แต่ว่าต้องนอนโรงแรมหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ครบถ้วน ก่อนขึ้นเครื่องบิน ไม่ใช่ไปถึงนู่นนะฮะเอาก่อนขึ้นเครื่องบินด้วยซ้ำไปนะครับโดยอย่างเช่นประเด็นที่1วัคซีนที่สหรัฐให้การยอมรับเนี่ยนะฮะขึ้นอยู่กับองค์การอนามัยโลกหรืออย.ของสหรัฐที่ได้รับการรับรองนะครับให้ฉีดแบบฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นสรุปครับวัคซีนแบบ1โดสคือ Johnson & Johnson ได้ วัคซีนแบบ2โดสคือ ไฟเซอร์ ไบออนเทค โมเดอร์นา แอสตราเซเนกา โควิชิลด์ BIBP ซิโนฟาร์มและซีโนแวคได้นะครับซึ่งผู้ที่ถือว่าฉีดวัคซีนครบถ้วนจะต้องได้วัคซีนแบบ1โดสหรือ2โดสเข็มสุดท้ายอย่างน้อยนะฮะ ฉีดอย่างน้อย2สัปดาห์ก่อนถึงวันเดินทางนะครับทั้งนี้การฉีดแบบ2โดส เขาก็อนุญาตด้วยนะว่าสามารถจะเป็นการฉีดไขว้ ของประเภทวัคซีนก็ได้ด้วยนะครับนี่คือ ข้อ เขาเรียกว่าเป็นกฎระเบียบสำหรับในแง่ของประเด็นวัคซีนก่อนสำหรับคนที่จะเข้าอเมริกานะครับต่อมาฮะ สำหรับการฉีดวัคซีนตรงนี้ไม่รวมถึงผู้ที่มีสัญชาติอเมริกันหรือคนที่พำนักในสหรัฐและลูกเรือนะครับและสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าผลการตรวจโอ้มีติ้งๆมาได้ขออภัยด้วยนะฮะผลการตรวจวัคซีนโทษผลการตรวจโควิดจะต้องมีการนำไปแสดงด้วยเป็นหลักฐานในการแสดงนะครับผลการตรวจโควิด -19 ผู้โดยสารทุกสัญชาติที่มีอายุ2ขวบขึ้นไป เอา2ขวบขึ้นไปเลยเนี่ยนะต้องแสดงหลักฐานมีดังต่อไปนี้คือ1ผลตรวจโควิด -19 เป็นลบก่อนขึ้นเครื่องบิน นะโดยผู้ได้รับวัคซีนครบโดสต้องตรวจภายใน72ชั่วโมงหรือ3วันก่อนถึงวันเดินทาง เห็นไหมครับและผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนแบบครบโดสคืออาจจะฉีดอย่างน้อย1เข็มไงฮะทั้งที่บอกต้องครบ2เข็มใช่ไหมฮะต้องตรวจภายใน1วันก่อนเดินทางนี่ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมฉีดครบ2โดสต้องไปตรวจหาเชื้อก่อนการเดินทาง3วัน ถ้าท่านผู้ชมตรวจเพียงต้องฉีดอย่างน้อยแค่1โดสคือยังไม่ครบ2โดสต้องไปตรวจหาเชื้อก่อนมาเดินทาง1วันนะครับและที่สำคัญผลตรวจเอาแบบไหนผลตรวจต้องเป็นแบบ viral test ซึ่งประกอบไปด้วยผลตรวจแบบ NAAT และก็ RT-PCR นะครับหรือการตรวจแบบ antigen test ซึ่งได้รับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของประเทศต้นทางนะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่า คุณต้องตรวจแบบ RT-PCR ส่วนหนึ่งหรือเป็นการตรวจแบบ antigen test ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในกรณีชุดตรวจด้วยตัวเองเนี่ย self test kit เนี่ยนะฮะ จะต้องเป็นชุดตรวจที่ได้รับอนุญาตจากอย.สหรัฐและมีแพทย์ของผู้ผลิตชุดตรวจร่วมกระบวนการตรวจทางไกล telehealth นะฮะและก็ออกหลักฐานตามข้อกำหนดของศูนย์ควบคุมโรคระบาดแห่งชาติสหรัฐหรือ CDC นะครับซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากๆนะฮะ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ท่านผู้ชมไปหาย้อนหลังได้นะครับอันนี้ผมก็ถือว่านำมาพูดจาให้ฟังเพราะว่าเชื่อว่าก็น่าจะมีคนที่ตัดสินใจจะเดินทางเข้าสู่สหรัฐอเมริกาหลังจากวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับแม้ว่าคุณจะเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนช่วงฤดูหนาวก็แล้วแต่หรือว่าแน่นอนครับตอนนี้โรงเรียนเองก็เริ่มเปิดกันแล้วบางคนก็อาจจะยังไม่ได้ไปเพราะต้องเรียนทางด้านของ conference หรือว่าเป็นออนไลน์ conference ก็สามารถเดินทางได้นะครับมันตรวจสอบกันให้ดีครับข้อมูลไม่ครบเดี๋ยวก็จะเกิดปัญหาขึ้นมายุ่งยากกันอีกก็จะกลายเป็นเรื่องที่ตกอกตกใจกันอีกนะครับท่านผู้ชมครับ